เอาตามตรงคือแบบว่าหลงรัก แค่เห็น story แบบว่าน่ารัก โปรไฟล์ไม่ค่อยดีเลยไม่กล้าทัก จนเห็นเธอโพสต์แบบว่าน่านะโอเค ไม่มีโลเลไลค์ไปตามโพสต์
Na, mag-G I G I kita kaupod ang Dub Mobile Sounds. The best!
ปะลองปะลองปะลองปองปะลองปะปะลองปะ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 ลองปะลองปะลองปอง
อ๋อรองเท้าใหม่
สวยปะล่ะ
สวยมากโหมันแพงนะรุ่นเนี้ย
จิ๊บจิ๊บตังค์มีตังค์เยอะมากบอกเลย
<laughs> อ๋อ
อยากรู้ว่าเราออยหาตังค์จากไหนมาดูใต้คอมเมนต์สิจ้ะ
จ้า
Big, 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 very big, big.